คันซูโม่สมายรอกสมายครับผม นี่เล่นกับปลายาง ตากล้องถ่ายไม่ทันครับนี่ คันสมายรอกสมาย
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องธนากรฟิชชิ่งด้วยนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับก็มาพบกับผมร้านธนากรฟิชชิ่งคอคนติดเบ็ดอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับผมก็นะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับผมนะแสดงถึงความนะครับเป็นห่วงเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกคนนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่พื้นที่เสี่ยงภัยนะครับในช่วงนี้นะครับก็ระวังตัวกันด้วยนะครับใส่แมสแล้วก็เวลาออกบ้านก็ใช้เจลล้างมือกันนะครับผมนะเป็นห่วงมากๆนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าสำหรับวงการตกปลาเราแล้วนะครับเป็นวิธีหลีกเลี่ยงในการ ไปเจอ พื้นที่ชุมชนหรือว่าคนเยอะๆนะครับผมปลีกตัวออกไปตกปลาดีกว่านะครับช่วงนี้นะครับระวังตัวกันด้วยนะครับผมนะวันนี้นะครับผมได้ไป ดู ช่องน้าคนหนึ่งนะครับเป็นน้าที่ใช้เหยื่อยางตกปลานะครับผมก็เป็นที่ชื่นชอบมากนะครับผมนะเป็นที่ชื่นชอบมากนะครับ น้าคนนั้นก็ชื่อว่าน้าเทิงฟิชชิ่งนะครับนะยืมชื่อน้าเขามาเป็น ในคลิปก็ให้เครดิตน้าเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะช่อง น้า ของน้าเทิงขึ้นให้ดูนะครับถ้าใครอยากดูวิธีการเล่นเหยื่อยางตัวเล็กๆนะครับเดี๋ยวไปดูช่องน้าคนนี้ได้ด้วยนะครับผมแต่ว่านะครับผมเห็นน้าแกใช้นะครับส่วนมากแกจะใช้ถ้าเป็นคันเวท LUL ที่แกเล่นเหยื่อยางปลาช่อนเล็กหรือว่าปลาช่อนแบบ ผิวน้ำเล็กๆนะครับผมนะใช้กับเหยื่อชงนะครับน้าแกใช้เป็นของซูโม่ซะส่วนใหญ่นะครับผมนะอ่ะแม่งเคียงชิบหายไม่เหมือนผมนะครับถอดทิ้งไปนะครับผมนะ ที่นี่คงจะไม่มีโควิดนะครับ <laughs> นะ น้าเทิงได้นะครับแต่งหนวดนิดนึง เรียบร้อยยังวะ <laughs> นะครับน้าเทิงแกก็ได้ใช้นะครับส่วนมากจะใช้เป็นคันของ ซูโม่นะครับแต่ว่าแกจะใช้เป็นรอกอะไรผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาจัดชุดในช่วงนี้ให้ดูนะครับ น้ำในช่วงนี้นะครับหลายๆพื้นที่ในบ้านผมนะครับแม้กระทั่ง คลองน้ำธรรมชาติหรือว่าสระ ทั่วไปของท่านผู้ชมเองนะครับน้ำมันจะตื้นมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับในช่วงนี้นะครับปลาช่อนใหญ่นะครับบางพื้นที่บางขอบบางเขตนะครับมันจะโดนเข้าจันนะครับผมรู้จักจันหรือเปล่ามันจะเป็นไม้นะครับที่เขาทำกับดักปลานะครับเข้าจัน แล้วก็ไปโดนพวก แห นะครับผมหรือว่าเป็น หลายๆอย่างนะครับพวกปลาช่อนใหญ่มันอาจจะโดนพวกแบบนั้นไปแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับผมที่ผมสังเกตเลยเวลาผมไปตกปลานะครับส่วนมากมันจะมีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ถ้าไปตามคลองนะครับช่วงนี้ ริมตะฝั่งริมฝั่งนะครับโอ้ยลาวซอดเลยนะครับผมริมฝั่งของคลองธรรมชาติบ้านผมนะครับนะมันจะมีความสูงมากกว่าน้ำนะครับเพราะว่าน้ำมันลดลงมากนะครับเวลาเราไปยืนอยู่ข้างบนนะครับเรามองลงไปน้ำใสๆนะครับช่วงนี้น้ำมันใสนะครับตามคลองนะครับมันจะมองเห็นปลาช่อนเป็นตัวเป็นตัวไปเลยนะครับท่านผู้ชม ปลาเวลามันหนาวมันจะขึ้นบนผิวน้ำนะครับ ปลาช่วงนี้พอมันเย็นน้ำมันเย็นมันจะขึ้นบนผิวน้ำนะครับขึ้นมา อาบแดดหรือว่ามาหาเหยื่อกินนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับผมเหยื่อในตามธรรมชาติมันจะมีลูกกบลูกเขียดนะครับผมนะช่วงนี้จะเป็นลูกกบลูกเขียดนะครับช่วงแบบว่าเขาเกี่ยวข้าวแถวบ้านผมเกี่ยวข้าวมันจะมีเขียดอะไรตัวเล็กๆนะครับผมปลาช่อนที่ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผมหรือว่าไซส์ใหญ่มันก็รอกินลูกกบลูกเขียดข้างริมตลิ่งนะครับเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับผมที่เราจะเล่นเหยื่อยางนะครับผมที่ผมไปใช้ในวันนั้นก็คือเป็นหนอนยางสลาตันนะครับหนอนยางสลาตันของหนอนชงนะครับผมได้ใช้นะครับผมนะผมบอกเลยว่า ช่วงนี้เล่นเหยื่อยางผิวน้ำโคตรแจ๋วนะครับหรือว่าใส่หัวจิกที่มีขนาด ที่ไม่ต้องใหญ่จนเกินไปนะครับก็คือแบบอย่าให้มันลงพื้นนะครับช่วงนี้นะครับไม่ต้องให้มันลงพื้นเพราะว่าปลาไม่ลงพื้นอยู่แล้วนะครับช่วงนี้ปลามันจะขึ้นมาหากินข้างบนน้ำนะครับ โอกาสนี้ผมก็เลยเป็นทดสอบนะครับได้ปลามา2ตัวนะครับผมนะมาให้ท่านผู้ชมดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันนะครับผมในตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์ว่าคันตัวนี้และรอกที่มันจะจับคู่กันนะครับ เพื่อจะไปเล่นเหยื่อยางนะครับผม ที่ผมว่านะครับหรือว่าไปเล่นกระสูบนะครับคันตัวนี้เวทมันไม่แข็งจนเกินไปนะครับหรือว่าไปเล่นสปิว ปลาเกตสบายมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นคันอะไรนะครับผมนะครับมา สิ่งที่สำคัญของเรานะครับผมขาดไม่ได้ก็มีดบังตอครับนี่ ไม่ขาดนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ก็คือ ซูโม่สมายนะครับท่านผู้ชม ก็ได้มาแค่100 คันนะครับผมตัวนี้มี2สีนะครับสมายนะครับผม ไม่ได้เอามาเยอะนะครับ เฮ้ย รอบนี้มีสีเขียวมาด้วยนี่ไง มีสีเขียวนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวทั้งลังเลยนะครับผมมาดูสีแรกกันไปก่อนนะครับตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับก่อนหน้านี้จะมีสีน้ำเงินและสีแดงนะครับ ตอนนี้มา รู้สึกว่าจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ดู ว้าบ ว้าบ โคตรเท่นะครับท่านผู้ชมดูดิ นี่ ซูโม่สมายนะครับผมคันตัวนี้นะครับท่านผู้ชมจะไปเล่นพวกปลากดตกปลากดก็ได้นะครับคันมันก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับหรือว่าจะไปคอก pencil หรือว่าเป็นปลั๊กตัวเล็กๆตกกระสูบนะครับหรือว่าไปเคาะ popper ประมาณ 2.5 กรัมไม่เกิน 4-5 กรัมอย่างเงี้ยโคตรแจ๋วนะครับตัวนี้นะครับ sense มันดีมากๆนะครับท่านผู้ชมดูดิเวลาเคาะนะครับ แต่ว่านะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่านะครับช่วงนี้นะครับผมหมายกระสูบบ้านผมเวลาน้ำมันแห้งนะครับตามคลองมันจะมีพวกแหนพวกอะไรนะครับน้ำมันไม่โล่ง จนเล่นกระสูบไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปให้ดูนะครับเพราะว่า แหนมันเต็มนะครับเวลาน้ำมันแห้งแหนบ้านผมมันเยอะเนาะน้ำมันแห้งแหนมันก็กองรวมกันนะครับไม่สามารถตีได้ครับเล่นปลาช่อนได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าคันตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมได้ไป test กระสูบมาแล้วนะครับช่วงน้ำหลากนะครับน้ำไหลน้ำตกนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดู นี่ขึ้นคลิปนี่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิปที่ผมไป test กระสูบตอนหน้าน้ำหลากนะครับผ่านมาประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับนะแต่ว่าตอนนี้นะครับคันตัวนี้ผมได้นะครับจับมันไปทำคลิปในแนวใหม่ที่ผมคิดว่ามันจะไปใช้ตกปลาได้นะครับนะสำหรับคันไอ้เจ้าคันตัวนี้นะครับมันมีประสิทธิภาพมากพอที่จะไปเล่นปลาช่อนนะครับผมนะผมใส่สายแค่เบอร์10 ปอนด์นะครับแล้วก็ใส่เหยื่อยางนะครับผมตกปลาช่อนได้แน่นอนนะครับแล้วก็ตกสนุกมากตีง่ายมากครับกับรอกที่ชื่อว่ารอกสมัยรุ่นเดียวกับคันนะครับนะ แล้วก็ มันจะมี2สีนะครับ นี่ผมแกะและสีแดงนะครับผม นี่ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม นี่ไงนะ นี่ไง ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับท่านผู้ชม ไอ้สีเขียวแม่งเท่ว่ะ สีแดงก็สวยนี่เห็นไหม นี่ไง นี่ ตัวนี้เป็นสีแดง และสีเขียว รุ่นสมายนะครับผม นี่ ดูปลายคัน เด้งโคตรดีนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นรหัสนะครับนี่เห็นไหมสมาย UL 702 อันนี้เป็นยี่ห้อสมายตัวนี้เป็น ที่หมุนจับรอกก็เป็นอลูมิเนียมนะครับผมได้สีมาสวยงามนะครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเวทนะครับผม นี่เห็นไหมไฟ SLS นะครับผม702 UL นะครับ702 UL แล้วก็7ฟุตนะครับผมเวท 3-8 นะครับเวทเหยื่อ3-8 กรัมนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะสภาพคันโดยรวมก็ประมาณนี้เลยดูสวยนะผมว่าส่วนตัวผมน่าใช้มากนะครับผมตูดตัวด้ามจับเป็นทำ wooden มาแต่ว่าตัวนี้เป็นใส่เป็นก๊อกแท้มานะครับผม ด้ามจับก็กระชับมือดีนะครับผมแล้วก็ blank ตัวนี้เป็นกราไฟนะครับผมนะครับให้ตัวได้ดีมากนะครับเวลาเราเคาะหรือว่า ท่านผู้ชมต้องไปเล่น popper ดูไอตัวคันตัวนี้เคาะดีมากนะครับผมหรือว่าส่วนใครจะไปเล่นปลาเกตตกปลานินสปงสปิวได้หมดนะครับไอเจ้าคันตัวนี้ทำได้แน่นอนนะครับผมนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปทำคลิปในส่วนที่ในมุมของสปิวแต่ว่าคันตัวเนี้ย ถ้าใครชอบสายหวานนี่แม่งโคตรสุดยอดอะดูดิ นี่ถ้าใครสายหวานโคตรสุดยอดนะครับแล้วก็นะครับส่วนใครตกกระพงนะครับผมบอกเลยว่าคันตัวนี้สามารถทำได้ดีมากนะครับในเหยื่อที่ท่านผู้ชมไปใส่หัวจิกแล้วก็เล่นปลายางนะครับตัวเล็กๆเก็บงานแบบ งานเก็บตกงานแข่งกระพงหรือว่าอะไรไปเก็บตกที่หลังนะครับหรือว่าเป็นปลาน้ำบ่ายนะครับผมที่ ใส่พวกกาแลนพวกอะไรเหยื่อเล็กๆนะครับหรือว่า เดวิลทัสโพของพี่ทับของอะไรที่โปรทับแกได้ ทำคลิปให้ดูนะครับผมพวกแบบเหยื่อเล็กๆอะครับเหมาะมากเลยไอตัวนี้ทำได้ดีมากนะครับผมนะส่วนตัวรอกนะครับผมก็ได้สั่งมานะครับผม เป็นตัวนี้ชื่อว่าอิกะสมายนะครับผมอิกะสมายสั่งมา2สีนะครับท่านผู้ชมอิกะสมายนะครับนี่ ตัวนี้ก็สั่งมาสีละ50ตัวนะครับสีละ50ตัว นะครับ สีแรกนะครับตัวนี้นะครับสีแรกก็เป็นสีดำนะครับผมนะผมบอกเลยว่ารอกตัวนี้นะครับรอกตัวนี้ เรียงสายดีมากนะครับเรียงสายดีมากถ้ารอกที่เรียงสายไม่ดีนะครับ ไม่สามารถ ไปตีเหยื่อเบาและใช้สายเอ็นได้เด็ดขาดนะครับท่านผู้ชมนะปัญหามันจะเกิดอยู่ที่ว่าเวลาตีสายถ้ารอกตัวไหนเรียงสายไม่ดีหรือว่า เขาวางระยะเกี่ยวกับการเรียงสายไม่ดีนะครับตีออกไปมันจะออกเป็นกระจุกกระจุกเลยนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่ารอกตัวนี้ไม่ทำให้ผมผิดหวังนะครับตีไม้ไหนไม้นั้นนะครับผมบอกเลยว่าโคตรดีนะครับสำหรับรอกตัวนี้นะครับมาสำหรับสีดำนะครับผมได้จับคู่กับสีเขียวลองดูนี่ไงดูดิ นี่สีดำ ฟาบ นี่ว้าว โคตรเท่ว่ะเฮ้ย โคตรดี โอเคนี่ไง เบานะครับ น้ำหนักรอกคันตัวนี้รู้สึกว่าเบานะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะใช้ไปตกสปิวก็สบายมากนะครับผมบอกเลยว่าสบายมากนะครับนี่วางไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นคันสีเขียวใส่กับรอกตัวสีดำก็เท่ไปอีกแบบนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่า ตัวนี้นะครับจะใส่คู่กับ รอกตัวสี ดำทองนะครับตัวนี้นะผมบอกเลยว่าตัวนี้ไปตกปลาเกตน่าจะมันนะครับน่าจะมันมากๆแต่ว่าช่วงนี้นะครับ บ่อที่นะครับ ปลานิลกินเหยื่อไม่ค่อยมีนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เข้าหนาวใหม่ๆนะครับเวลามีบ่อไหนที่เปิดแข่งปลานิลนะครับปลาจะน็อกน้ำง่ายมากๆนะครับผมแม้กระทั่งช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับอากาศหนาวๆแบบนี้ปลามันจะลอยนะครับผมไม่ ลงกินพื้นนะครับผมบอกเลยว่าปลานิลช่วงนี้กินยากมากปลาเก็ดช่วงนี้กินอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่านะครับถ้าวันไหนแดดๆนะครับผมนั่นแหละวันนั้นแหละปลาจะกินดุมากเลยนะครับในสำหรับบ่อตกปลาเก็ดในช่วงนี้นะครับผมนะนี่สีแดงคันสีแดงจับคู่กับรอก ลวดสีทองโคตรเท่นี่ไง นี่ นี่เห็นไหม อิกะสมาย อิกะสมาย กับคันสมาย UL เวท 3-8 เหมาะมากนะครับท่านผู้ชม นี่ถ้าใคร ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับผมนี่2ชุดนี้นะครับเห็นไหมมันจะเข้าคู่กันหรือว่าท่านผู้ชมเลือกเป็นรอกสีดำใส่สีแดงสีทองใส่สีเขียวอย่างนี้ก็ได้นะครับผมมีไว้ให้บริการนะครับทั้ง2สีนะครับนะ ส่วนนะครับผม มักจะมีคำถามแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็ได้เตรียมการไว้อยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมจะถามว่าถ้าเป็นคันเวทอ่อนหักมาจะมีปลายอะไหล่เปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าผมได้สั่งมารอ service ให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับอันนี้เราต้องทำความเข้าใจกัน นะครับผมว่าทำความเข้าใจกันว่าคันที่มันเป็นเวทอ่อนนะครับผม มันไม่มีทางที่จะไม่หักนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนคันชิงหลิวนะครับที่ผมพูดไปหลายๆคลิปนะครับท่านผู้ชมบางทีเราไปตกนะครับมันอาจจะมีกิ่งไม้อะไรถ้าตกปลาจริงๆมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าเวลาคันเวทอ่อนเราก็ใช้ สายเอ็นที่มันหน้าตัดมันไม่ได้ใหญ่นะครับไม่สามารถทำให้คันเราหักได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่านะครับมันจะมีบางกรณีที่เราไปนั่งตกปลาเก็ดหรือว่าไปเล่นถือไปอาจจะไป เข้ารถ นะครับหรือว่าถือไปอาจจะไปแหย่โดนนั่นโดนนี่นะครับอาจจะเกิดการเหตุ อุบิเหตุเกิดขึ้นนะครับทางเราได้เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสั่งปลายอะไหล่มาไว้แล้วนะครับผมนะปลายอะไหล่มีนะครับผมท่านผู้ชมซื้อไปนะครับถ้าหากมาก็มาหาที่ผมนะครับผมส่วนใครว่าคันตัวนี้ไม่เหนียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าคันเบ็ดไม่ใช่เหล็กนะครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจแบบนี้นะครับนะมันมีสิทธิ์หักได้ทุกเวลานะครับเวลาเราไปใช้นะครับแต่ว่าให้สบายใจในส่วนที่เวลาหักมาทางร้านผมมีปลายอะไรไว้รอ service ท่านผู้ชมแน่นอนนะครับเหมือนชิงหลิวนะครับท่านจะซื้อไปแพงมากน้อยขนาดไหน ทางร้านเราก็มีปลายไว้ service นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องแบบซื้อคันใหม่เรื่อยๆนะครับนะซื้อกับเรามีปลายแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็เปิดราคาไปที่นะครับฟังดีๆเลยเปิดราคาไปที่นะครับสำหรับคันตัวนี้นะครับในราคา690 บาทนะครับ คันสมาย690 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเล่น UL ตีกระสูบเหยื่อผมตีพวกเพนซิล 2.5 กรัมก็ตีออกนะครับตีไกลมากนะครับผมใส่สาย N 10 ปอนด์นะครับไม่ต้องใส่กิฟนะครับตีเพนซิลตัวของ v b ตัวเล็กๆนะครับผมโคตรแจ๋วนะครับเหยื่อตัวนี้สำหรับใครที่มีพื้นที่ให้ตกปลากระสูบนะครับเหมาะเลยนะครับช่วงนี้นะครับ
นี่ครับผม
หรือว่าเหมือนแถวบ้านผมไม่มี ที่ตกปลากระสูบช่วงนี้นะครับน้ำมันไม่ลงนะครับเวลาน้ำมันแห้งมามันจะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นแหนเป็นอะไรนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าเอาไปตีปลาช่อนเหยื่อยางนะครับผมโคตรแจ๋วคันตัวนี้วัดติดแน่นอนรับประกันนะครับเบ็ดทะลุแน่นอนนะครับนะ คันไปแล้วนะครับผมเปิดราคารอกตัวนี้นะครับท่านผู้ชมจะไปจับคู่กับใส่กับอะไรก็ได้นะครับรอกตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าตกสปิวโคตรมันนะครับหรือว่าท่านจะไปเล่น UL ก็ไม่แพ้ รอกในราคาแพงๆหลายๆรุ่นเลยนะครับตัวนี้เรียงสายได้ดีมากจุสายได้นะครับโคตรเยอะนะครับผมแล้วก็ลูกปืนเยอะนะครับผมตัวนี้ อยู่ที่3+1นะครับผมตัวนี้เป็นระบบลูกปืนกันตีกลับนะครับไม่ใช่ แบบหัวนกกระจอกสับนะครับก็คือแบบหยุดแล้วหยุดเลยนะครับผมดีมากนะครับตัวนี้ท่านผู้ชมลื่นนะครับผมของอีกะไม่ทำให้ท่านผู้ชมเสียอารมณ์แน่นอนนะครับเวลาใช้นะครับนะตัวนี้นะครับเปิดราคารอกอีกะสมาย ตัวนี้รอกไอกะสมายนะครับผม นะไอกะสมายนะครับอยู่ที่ราคานะครับ390 บาทนะครับผมเอาไปเลย390 บาทนะครับผมนะผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นบริษัทหมาป่าหรือ World Tackle Master นะครับประเทศไทยจำกัดนะครับเป็นคนนำเข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วบริษัทนี้นำเข้ามาเขาต้องคัดสินค้าที่มีดีและมีคุณภาพมาอยู่แล้วนะครับเชื่อใจได้นะครับนะแล้วก็ทางผมก็ ได้นำอะไหล่มารอ service ให้ท่านผู้ชมแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับส่วนใครที่ติดตามผมนะครับหรือว่ารอชมผลงานผมด้วยดีเสมอมานะครับถ้าไม่มีท่านผู้ชมในวันนี้หรือว่าไม่มีลูกค้าที่คอยสนับสนุนผมนะครับผมก็ไม่มีสินค้าดีๆไม่มีบริการดีๆเกิดขึ้นแบบนี้นะครับที่จะมา ตอบโจทย์ให้ท่านผู้ชมหรือว่ามารับใช้บริการท่านผู้ชมแบบนี้นะครับนะถ้าไม่มีท่านผู้ชมคอย สนับสนุนผมก็ไม่มีสินค้าเยอะๆดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมแบบนี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับว่าผมจะตกปลาช่อน ในรูปแบบแบบไหนนะครับไปดูกันเลย ได้แล้วครับ ว้าว เย้ นี่ครับ คันซูโม่สมายลอกสมายครับผม นี่เล่นกับปลายาง หนอนยางสุดยอด
เปิดแสงอีกบ่นี่
ตากล้องถ่ายไม่ทันครับนี่ คันสมายลอกสมายโคตรเท่ ช่อนน้อย นี่เล่นเหยื่อยางโคตรเท่ครับ
ไปแล้วนะครับผม ไป ไปแล้วนะครับ ตบมาครับ